สวัสดีนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของครูนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานกันอีกแล้วเนาะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ คุณครูให้หนูหา CNR จำได้ไหม สูตรการหา CNR ทำอย่างไร อย่าลืมทบทวนนะคะ PNR กับ CNR ใช้แตกต่างกันอย่างไร แล้วสูตรมันใช้ต่างกันตรงไหน ตรงนี้เราต้องอย่าลืมทำความเข้าใจนะคะมาดูครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่า CNR ก็คือ มันจะเป็นวิธีที่เราใช้การจัดหมู่นะคะ การจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด ซึ่งมันจะแตกต่างจากการสับเปลี่ยนเชิงเส้น ตรงที่ว่าสับเปลี่ยนเชิงเส้นเขายึดลำดับก่อนหลังนะคะ ถ้าเราใช้ไปแล้วเราจะไม่ใช้ซ้ำอะไรแบบนี้ ถูกไหมลูก ในการเรียนสับเปลี่ยนเชิงเส้นมันจะเรียนเป็นเส้นตรงนะคะ แต่ว่าการจัดหมู่ของสิ่งของ เราไม่ได้ยึดเรื่องอันดับเป็นสำคัญนะคะ ทีนี้สูตร PNR กับ CNR ก็มีข้อแตกต่างกัน ตรงที่อะไร ตรงที่ CNR จะเพิ่ม R factorial เข้ามาด้วยนะคะ อย่าลืมจำสับสนสูตรและการนำไปใช้นะทีนี้ครั้งที่แล้วเห็นไหมเราเรียนกันไปแล้วนะคะ เราต้องลบก่อนนะลูก ลบในวงเล็บใส่แฟกแล้วเราก็ตัดนะคะ ซึ่งนี่อันนี้เราก็ทำกันไปแล้ว แต่ว่าที่น่าสังเกตแล้วก็ต้องจำไว้เลยก็คือ0 แฟกมีค่าเป็น 1 นะคะ0 factorial มีค่าเป็น 1 ไม่ใช่ 0 นะจำไว้เลย0 factorial มีค่าเป็น 1 นะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูการนำการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดไปใช้นะคะ เราจะไปใช้อย่างไรหนูดู ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่ามีหนังสือต่างๆ มีหนังสือที่ต่างกันอยู่ 10 เล่ม นายกต้องการยืมไปอ่าน 3 เล่ม นายกสามารถเลือกยืมได้กี่วิธี วิธีการยืมหนังสือ 3 เล่มจาก 10 เล่ม หนูดูนะ ทำไมอันนี้ใช้ CNR ไม่ใช้ PNR มันคือเขาเนี่ยไม่ได้นำมาเรียงไปเชิงเส้น หนูเข้าใจไหม ถ้าโจทย์ PNR มันจะเป็นประมาณว่า มีหนังสือต่างกันอยู่ 10 เล่ม นายกต้องการวางเรียงหนังสือทั้งหมด 3 เล่ม จะมีวิธีการเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธี อันเนี้ยเราจะใช้สับเปลี่ยนเชิงเส้น คือการวางเรียงเป็นเส้นตรงนะคะ การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นเนาะ แต่เนี้ยเขาไม่ได้บอกนี่ว่าวางว่าอะไร เขาแค่ยืมไปถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ CNR คือมี 10 เลือก 3 นะคะ วิธีทำเลย การยืมหนังสือ 3 เล่มจาก 10 เล่ม คือการเลือกสิ่งของ 3 สิ่งจากสิ่งของทั้งหมด 10 สิ่งนั่นเอง ดังนั้นเราก็ใช้ CNR คือ C 10 R เป็น 3 หลังจากนั้นเราก็แทน 7 มาจากไหนอะ 7 มันก็เกิดจาก n ลบ r factorial ไงลูก แต่ว่าเขาเขียนเป็น 7 มาเลยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็ตัดแล้วได้คำตอบออกมาคือ 120 วิธี เนาะ ตัวอย่างที่ 4 เขาบอกว่า จงหาจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่สร้างได้จากการลาก เส้นเชื่อมจุดยอด 6 จุดของลูกหกเหลี่ยมหนูดู จุดยอดมีทั้งหมด 6 จุด ถูกไหม n เท่ากับ 6 เลือกมา 3 จุด จาก 6 จุดเพื่อสร้างรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมันมีจุดยอดกี่จุด3 จุด ถูกไหมคะ ดังนั้นสามารถเลือก 6 3 เอาแล้วทำไมเขาเขียนแบบนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไป ย้อนกลับมา เห็นไหม CNR มันสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่ง คือวงเล็บใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมลูก n อยู่ข้างบนและ r อยู่ข้างล่างนะคะ เราไม่ต้องเขียน c ห้อย nr แบบนี้ก็ได้ เราเขียนเป็นวงเล็บใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งข้อนี้ ตัวอย่างข้อนี้เขาใช้ มี 6 เลือก 3 ใช่ไหมลูก หลังจากนั้นเขาก็แทนค่าเหมือนเดิมสูตรเดียวกันเลยนะคะ แค่เปลี่ยนวิธีการเขียนเท่านั้นเอง เขาก็ตัดไปตัดมาตัดแล้วได้เหลือ 20 วิธี เท่ากับสร้างรูป สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ 20 รูปนะคะ พอมาถึงตัวอย่างที่ 5 ถุงใบหนึ่งมีลูกบอลสีขาว 6 ลูก ลูกบอลสีดำ 5 ลูก จะมีกี่วิธีที่หยิบลูกบอลออกจากถุง 4 ลูก โดยให้ มีสีขาว 2 ลูกและสีดำ 2 ลูกจากโจทย์เราจะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เลือกลูกบอลสีขาว 2 ลูกจาก 6 ลูกก่อน ถูกไหม สีขาวมี 6 ลูกนี่ เราเลือกแค่ 2 ลูกใช่ไหมคะ ก็ 6 2 นะคะ CNR 6 2 ได้ 15 วิธี ต่อไปเลือกลูกบอลสีดำกี่ลูก 2 ลูก มีกี่ลูกลูกบอลสีดำ 5 ลูกนะคะ หลังจากนั้นก็ได้คำนวณมา 10 วิธีหนูดู เลือกลูกบอล ที่มีสีขาว 2 ลูกและสีดำ 2 ลูกจะมีกี่วิธี เพราะฉะนั้นนำมาทำไมกัน ข้อนี้นะคะในเนี้ยผิด มันจะต้องนำมาคูณกัน นะลูก เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะมีกี่วิธีที่หยิบลูกบอลออกจากถุง 4 ลูก เพราะฉะนั้นหยิบลูกบอลสีขาวอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ ต้องหยิบลูกบอลสีดำด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องนำมาคูณกันนะคะ เปลี่ยนใหม่นะ เวลาลอกมาส่งนะคะ สามารถบรรทัดสุดท้ายเขียนว่า สามารถหยิบลูกบอลสีขาว 2 ลูกและสีดำ 2 ลูกได้ 15 คูณ 10 เท่ากับ 150 วิธีนะคะ ใครเขียนมาไม่ลอกเข้ามาแล้วมันผิดแบบนี้เดี๋ยวจะโดนหักคะแนนแสดงว่าไม่ได้ฟังนะคะ งานวันนี้ลอกเลยตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 4 ตัวอย่างที่ 5 เน้นเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 5 บรรทัดสุดท้ายผิดทำไมต้องนำมาทำอะไรกันนำมาคูณกัน อย่าลืมแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจบบทแล้วบทที่3นะคะบทที่3เราจบแล้วแต่ว่าเรายังเหลือการเรียนการสอนของเราอีก1สัปดาห์ในสัปดาห์หน้าก่อนที่เราจะเปิดเรียนปกติถูกไหมลูกเรายังเหลือการเรียนการสอนอีก1สัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะ1สัปดาห์นั้นอาจารย์จะไม่สอนแล้ว แต่อาจารย์จะสั่งงาน อาจารย์จะสั่งงานอะไรหนูฟังนะคะ อาจารย์จะให้เราทำงานเดี่ยวเป็นคะแนน10คะแนนไม่หารนะคะเป็นคะแนน10คะแนนเลย งานที่ต้องทำก็คือให้หนูสรุปเรื่องที่เราเรียนเนี่ยตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่หลักการบวกหลักการคูณตั้งแต่แผนภาพต้นไม้หลักการบวกหลักการคูณอะไรเนี่ย สรุปมานะคะจากที่หนูจดแล้วก็จากในหนังสือมันอยู่ที่บทที่3นะคะสรุปมาตั้งแต่แผนภาพต้นไม้หลักการบวกหลักการคูณ factorial การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นอะไรก็แล้วแต่นะคะสรุปมาสรุปแบบไหน ให้หนูทำเป็น pop-up หรือจะทำเป็นเหมือนกล่องของขวัญนะที่เราใช้เซอร์ไพรส์แฟนอะที่แบบเป็นกล่องแล้วเปิดออกมาก็จะมี เรื่องราวให้เรา ดูอะไรเงี้ยแต่ อันนี้แล้วแต่เราดีไซน์นะคะแต่ห้ามทำเป็นสมุดเล่มเล็กเฉยๆมาแค่เปิดพลิกไปพลิกมาแบบเนี้ยไม่มีลูกเล่นไม่เอาเพราะว่าเราอยู่ม.4 แล้วนะคะโตแล้วนอกจากโตแล้วแล้วเนี่ยมันเป็น10คะแนน10คะแนนอาจารย์ให้ทำตอนไหนสัปดาห์หน้านะคะทั้ง3คาบเนี่ยมี3คาบเนี่ย อาจารย์จะเช็คความก้าวหน้า อย่างเช่นหนูเรียนกับอาจารย์วันจันทร์คาบที่เรียนกับอาจารย์วันจันทร์ต้องถ่ายรูป ส่งมาว่าวันนี้เรามีการดำเนินการ นะคะพอเราเรียนอีกทีวันพฤหัสก็ต้องในคาบเรียนหนูก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาว่าเราก็ดำเนินการที่มันคืบหน้าไปแล้วนะคะ นั่นหมายถึงแสดงว่าสัปดาห์หน้าถึงจะไม่มีการเรียนการสอนเราก็ต้องมีงานทำส่งนะคะเพื่อเป็นการเช็คชื่อด้วยนะคะแล้วก็เป็นงานเช็คเป็นการเช็คความก้าวหน้าในการให้คะแนนด้วยนะคะทีนี้ อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ให้ทำเป็นสมุดธรรมดา เราจะทำเป็น pop-up ก็ได้จะทำเป็นกล่องของขวัญเหมือน ที่มันมีข้อมูลอะไรมาก็ได้หรือหนูจะมีวิธีการทำอย่างไรก็ได้นะคะไม่ทำแบบใหญ่ไม่ต้องใส่ฟิวเจอร์บอร์ดมา ให้มันทำขนาดที่มันไม่ใหญ่มากอะเป็นแบบเหมือน หนังสือที่เราอ่านได้ ไว้วางอะไรโชว์อะไรแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะได้นำมาเปิดอ่านได้ง่ายเนาะไม่ต้องทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นใหญ่อะไรมาเพราะเรามันจะเป็นการยากสำหรับการเดินทางนะคะของเรา เลือกมาเลยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเยอะแยะมากในการทำหนูดูเลยซึ่งงานนี้อาจารย์สั่งถือว่าสั่งแล้วนะคะสั่งแล้วในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเรียนวันจันทร์ วันจันทร์หนูต้องมีความก้าวหน้ามาให้อาจารย์ดูแล้วนะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์มาแล้วนะคะเนื้อหาคือตั้งแต่แผนภาพต้นไม้หลักการบวกหลักการคูณเนื้อหาในสมุดที่หนูเขียนไว้นะคะตัวอย่างเอามาได้หมดนะคะในสมุดจากสไลด์ที่อาจารย์สอนเนี่ยหนูนำมาเขียนได้นะคะในหนังสืออยู่ที่บทที่3นะคะหนูก็นำมาเขียนเนาะแล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์ยังไงออกมาอันนี้เป็นงานเดี่ยว10คะแนนนะคะซึ่ง <coughs> กำหนดการส่งเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เปิดมา ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วก็จะนัดส่ง น่าจะเป็นสัปดาห์ที่2ของการเรียนตามปกตินะคะให้เราเตรียมตัวไว้เนาะแล้วก็ถ้ายังไงมีข้อสงสัยข้อสอบถามสามารถสอบถามอาจารย์ได้ตลอดนะคะวันนี้อย่าลืมทำงานนะคะเขียนตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเป็นการเช็คงานครั้งนี้เนาะแล้วครั้งหน้าก็จะเป็นการเช็คงานเดี่ยวนะคะที่เราให้ทำเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ